เห็นอีกแล้ว ผู้กบอีกแล้วเพิ่นว่า เป็นน้ำบ่อ๋อแม่นอันนี้เป็นน้ำเนาะแม่ คือตื้นๆเนาะ เอ็ดเอ็ดเอ็ดฮึบแน่ได้อะไร ให้น่ะเป็นน้ำไม่ได้นะ เออเป็นน้ำมาดีพี่น้องเลยนะ ทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกูทุกคนเนาะที่เข้ามาหับส้มคลิปสาวพวง วันนี้ก็อยู่ให้อยู่หน้าพ่อแม่พี่น้องเลยกับบรรยากาศป้าลมเนาะ หัวลมออกแล้ว มาเบิ่งหลานชายกับแม่ เพิ่นหาคุดกบพี่น้องเลย
เบิ่งไม่สิมัดนี่
แต่เช่นเออเห็นยังนะ
เอามาเบิ่ง
อ๋อกบได้หลายแท้นี่
เนี่ยเอา
นี่
ใช่เลยแม่
เนี่ย
เบิ่งเบิ่ง อ๋อมึงในกบนะพี่น้องโอ้ เช่นจับเช่นนะ โอ้
เยอะต่อ
มีเก็บมีอ่ามีกบกับกระปูบ่นะ
เอา
อ่า
กระโปรงอ่ะ
ใช้หูไรนะแม่
นี่นี่
จะเย่เป็นน้ำบ่
โดย
เย่เบิ่งนะฮะ
อ่า
เบิ่งเนาะทางตู้เมย์จะพวกแง่นี่ ใช่ใช่ ใช่น่ะเป็นน้ำไม่ได้นะ เออเป็นน้ำมาดีพี่น้องเลยนะ น้ำใสๆนะแม่ โอ้กบแล้วตู้ฉีแต่กบอีกนะเช่น ไปขุดกบ
ตัวหนึ่งชาบจ้าน่ะตายค่ะ
อ่า
มันเดือ
กบ
คือถึงมัน
หาแถวหน้านี่ก็ได้กบไม่ต้องยากไปหาไก่นี่ หาแถว เดินหัวหรือว่าเดินเทียงพี่น้องเลย <laughs> ทางคุณเมย์จะพวกในกบแต่เช่นเอ้ยเนี่ยมาทางนี้ แต่เช่น เช่น สบายดีแม่นะ
สบายดีไหมลูก
เช่นเอ้ย หลานชายก็ได้ <laughs> หันเช่นเหยียบกบตู้ชีนะเบิ่งเบิ่งชาชิเบิ่งนะอ๋อมึงนี่ตัวไงหนึ่งเนาะน่ะอ่า
กบนี่มันตายอ่ะ
ยัง นี่ ป้าตัวไงหนึ่ง
แต่มันนะมันก็ตายแล้ว
นี่พี่น้องเลย
มันจับตัวมันได้ไร
ใช้ชับอะไร อ่าฮะ โอ้ กบนี่ หาขุดกบเนาะยามนี่ หาเย่กบเย่เขียดเด้อยามนี่พี่น้องเลย โอ้ เชนเอ้ยตัวใหญ่บ่กบนะเอาเชนอย่าขั้นมันเนี่ยมันตายนะฮะ
ไง ไงใช่
อ๋อใหญ่ดีเนาะมึงนี่
ไหมดิ
ปีนท้องขาวล้านอยู่พี่น้องเลยป้าที่ท้อกบกบกบไปไปถือถือหาตัวสีไปเร็วๆต้องยากไปหาไก่หาแถวเดินเทียงนี่ก็ได้กบนี่ <laughs> เพราะว่าแถวเดินเทียงเขาก็มีหูเนาะ ลมแห้งแห้งทุกมือนี่ หัวลมออกเลย หลานชายกับตันไม่เฒ่าเพิ่นก็บ่ฮ้อนแดดบ่ใส่หมวกเลย ทางตัวแม่สะพวงก็หาแถวเดินเทียงนี่แหละ แถวหัวเนาะแล้วก็แถวนี่แหละแถวเดินนี่ แถวหนองตลกหนองตะลุก แต่จะเป็นเป็นหนองน้ำหนองน้ำข้างตะกี้ แล้ว น้ำบกกับมีหูแล้วก็เขาก็ไปหาแง่ หูใดที่ว่ามีกบนะ เขาแง่เบิ่งแล้วก็มันเป็นน้ำนะพี่น้องเอ้ยน้ำน้ำใสๆเนาะ ห่างเฟืองก็เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วเต็มสองห่างเลยเด้อนี่นั่นแหละ เพราะว่าเห็นว่ากิน ปีหน้าเดือนหกปีหน้าเนาะ ใช่
ทำมันกินทำมันกินไล่ปู
ใช่นะ ทางตัวไหนอีกนะ แม่นเหรอแม่
อ่ะเจ้าเนี่ย
ให้ทางมือ
เนาะ
แม่นจ้ะ เห็นอีกแล้วมึงเนี่ย เห็นอีกแล้ว หูกบอีกแล้วเพิ่นว่า เป็นน้ำบ่อ๋อแม่นอันนี้เป็นน้ำเนาะ คุดคุดรุ่นรุ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ไม่ต้องไปหาไกลเพิ่นมา หาแถวเทียงนี่ก็ได้ อ้าโอ้มาเยอะเชนตัวสีจะขุดกบแล้ว เป็นน้ำแล้วเฮ้ย ตัวฉีขุดกบแล้วหลานชายกะ ยับออกยับออกตัวฉีขุดเอาออกเอาออกกบนั่น โอ้ รุ่นกันนะพี่น้องกบนี่ตัวใหญ่ตัวน้อย
ไล่ถูกจัก
กบพนันนั่นใช้นะเชน คือไม่เลิกนะแม่ คือตื่นๆเนาะ กบบ่แม่นบ่ กบหลังแข็ง <laughs> เช่นกบหลังแข็ง บ่เป็นกบหลังอ่อนกบหลังแข็ง
ปู
บ่แม่นบ่แม่
แม่
แม่นแน่ โอ้ยบ่แต่ว่ากบหลังแข็ง เอ็ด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 ฮึบแน่ได้อะไรโอ้ โอ้ อ่า
เอามาน่ะมาใส่เอามาใส่
กบกบเอามาใส่นี่แม่นั่น นี่ ไม่ได้เลิกปานใดนี่เนาะ ตื้นๆนึง
ประมาคุดมันวาดเมื่อนั้นได้โชว์
อู้ ปลาจ้ะ คนหนึ่งไอ้สองกู อ่าสองโตบ่หูหนึ่ง
นั่นแหละลูกปู จะมา
กบ กระปูกเอาบ่ไหม โอ้กระปูกับมันได้ยามนี่เนาะ ตำปน ลวกผัก แซ่บ โอ้
เปิดตัวนะ
ดีกว่าไปหาว่าไก่เมื่อยชื่อไม่ได้โต นี่หาแถวเทียงก็ได้นี่ อ้ามานี่เรียบเนาะ อ้าลมใช่
มามันเสร็จไปไล่
ลมใช่มึงเนี่ย อ่
ใช่
เช่นถือแม่กบนั่น
ตัวนึงมันเลิกเก็บคุดอยู่ชักนะ
ถือเอาถือเอา โอ้
ซับมันน่ะ
ได้จักโตแล้วนี่นะ
ซับมันน่ะ
ฮะ
ไม่ขาดโตหรอก
เอาสีซับมันน่ะ
โอ้ยคือชับอีนี่ เอาได้ชามโตแล้วหากะหา ลงมาบ่พอเท่าไรแถวเดินเทียงนี่กะได้สามตัวเลยพี่น้องเลย สี่ตัวคนนั้นท่านได้ไปคุดเห็นเลย เนี่ยเป็นหน้ามาท่านได้คุด
ลายของ
โอ้โหยังไง
อ่านลานกัน
หูยังใช้ หูกระปูเลย หูยังนี่นะหูนังนะแม่ ไม่ความบันยังไงหูยังเนี่ย ตัวไหนนะ กินนี่ เพิ่นบ่เห็นนะ
แล้ว
เออจะเช็ดกระจักหูนี่
ยังนี่หั่งยังนี่
เง่ดีๆนึกว่านะมึงเน่เง่ก็ได้หลานชาย
เสกได้ฮักได้ดูเว้ยเบิ่งแม่สิแย่จิบไป
เช็ดให้ตัวชีเง่
เบิ่งแม่สิแย่
เออเง่เง่เง่จะเง่เง่นี่ก่อน
ยังไงเนี่ยมันก็จัก
เออเลิกกันแล้ว อื
อ้าวมันก็จัก
ม โอ้
เราโลกคนตาย
มันเลิกมันไหน
เบิ่งให้แม่สิทางเบิ่ง โอ
ให้ตัว้ชีให้ตัวชีถือเอากบนี่มึงแน่กบนั่นโอ้ยจะมันไปนั่นนี่นะ
ยปลา
ป้ากบตัวเช่นได้หลายใช่
บ่ไปเลิกน่ะอาบเมียนอยู่
โอ้อันเมียนอยู่ติ อ๋อเช่นคือได้กบหลายแท้นี่
ผมก็ไปโอ้กระปุก
เนาะ โอ้
กระปุก
กระปูจะครบมือ
กระปุกตัวแม่มัน
อ้าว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 ที่เมงแค่น่ะกบกระตายแล้วนี่ โอ้ อ๋อลมชับไปไปยังยังตามหลังตัวสีเอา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 
เนี่ย
ตัวสีเนี่ยแล้วบ่มีหูนี่ แม่จะเนี่ยแล้วว่าหูนี่ บ่มีไป ตัวสีว่าบ่มี อืมลมลม เชิญถือแม่กบมาถือแม่ ถือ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 เอากบน่ะไปถิ่มไปแท่มันก็ไปเลย ไปไปไปคุดตัวนั่นไป เย่เป็นหน้านะท่านคุดอยู่นะ ถือเอาถือเอากบนั่น
ไง
เย่แล้วตุชีเย่แล้ว หลานชายคนดูนี่ ใครเนาะอยากไปเป็นลูกเคยพี่น้องเลย ดูแต่น้อยก็เดาะ ตามหลังต้อยๆตามหลังตุชีหากบ เมียงน่ะเป็นยังน่ะ หากบโอ้ยเบื่อเลยนะ ลำขมุกบ่นี่แม่
รับนกนก
นั่นขมุกอันนี้เช่นเลย เบื่อแล้วมันเนี่ยกินแล้วเบื่อแล้ว แม่นบ่แม่นบ่อิด บ่แม่นจ้อย <laughs> เช่นกับบ่ถือเอาร้อยนี่ เอา
หาไปลูกครบหาครบดู
มาไม่แข็งนะ
เบิ่งไม่ทันตัวนี้ก่อน
หยาดกันยังไม่ใช่อันเดียวนี่ก็ได้ โอ
หมดไป้
ย
อุ้ยหมดเนี่ยเอา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยหาอาเย่กบ หาเย่กบนำสาวพวงกับหลานเนาะกับแม่
เอาครบไปเกียบก็ได้
หาก็ได้กบอ่ะสามโต
เย้
หาบ่ได้ไกลดอกหาแถวเดินเทียงนี่แหละเนาะ แต่ก็มีคือกัน ใช้ใช้หูมากินน่ะ
เย้อูนี่นะ
หาเย่กบ เจออีกแล้วเจออีกแล้วพี่น้อง
งามนะ
งูกบถ้ามันอ่ะ ถ้าตัวใดมีกบน่ะมันจะเป็นน้ำใสๆเด้อเนาะ มีบ่
เบิ่งเบิ่งลูกหลานเบิ่งไม่ที่ทาง
บ่มี อย่ามองมาเช่นอย่ามองมาตัวสีคุดน่ะ นี่นี่นี่เนี่ยมานี่ ตัวเช่นคือบ่สบายสบายดี
สวัสดี
โดยเช่นมาหาอย่างน้อมันนี่
หาครบ
โอ้ กบได้จักโตแล้ว
สามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้เจ็ดโตพู
เจ็ดตัว
ป้าถ้าคือมันหลายๆเท่เจ็ดโตพูเนาะ กบเด้อบัดนี้ ทั้งตู้แม่จะพ่อกับคือกบเลยพี่น้องเลย มันรุ่นน้ำกันอีกแล้ว กบหลังอ่อนกบหลังแข็ง เช่นมึงไงตู้ฉีคือกบแล้ว เลิกมาเมตัวนี้ ไม่เลิกบันได <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งส้มกัน วางนะใช้ใช้หูน่ะ ฮะ เมียนบ่หูอยู่เจนะ ชมเป็นช่องหูว่าใช่ไหม อืม ใช้บัดนี้ มาเจอแล้วบัดนี้
ที่กินพวงแล้ว
<laughs> อย่าแล้ว
เย้
อืมอย่าแล้ว
มันมันแต่มันใส่นี่ได้กบ
เออเต้นก็ยามันนะ
แต่มันก็
เนี่ยมาหลานชาย
แรงนะ
ใช้มันแดงนั่น
เย้บ่ได้
โอ้ย <laughs> กบแล้วบานเช็ดเช็ดเช็ด ตัวเสียกบแล้วบานเอาเอาเอา
ก็ปันยังอะไรนะ
เช็ดยังมองมา
อะไรกบ
ยังพันได้ยังพันเจอ ยังพันถึง
มากินกบป่ะ
อืม มาแล้วเสียกบเชนน่ะ ได้ป่ะไม่ได้ป่ะ เจอแล้วป่ะ ยังพันถึงเชน เชนก็ยืนยืนหาเนี่ยย่างไปย่างมาเชนนี่ เชนก็ใจหดใจหูบ่รอรุ่นบ่ สิแม่นหรือบ่แม่นติ
แม่น มันใส่ได้บ่ได้
หันหันหัน ระวังระวังเช่
ยังไง ยังไง
อยู่ยับมอยับมอ ได้ได้บ่ถึงแล้วบ่ ฮะถึงแล้วบ่ถึงแล้วบ่เบิ่งมาทางนี้
ยัง
พี่ยังมองแล้วแต่สีคุดอยู่แล้วฮะ ระวังแล้วหัวเด้อยับมอยับมายับมา ยับหัวมา จะได้เสียนถือหัวนะ
เดี๋ยว
หึ
โอ้โหมา
เอออยู่ห่มบ่
ยาก
เอ็ดเอ็ดเอ็ด เอาขี้นเอาก่อน โอ้ตัวสีเอาแล้วเช่น
ฮะเอาไป
เอาแม่กระปูนั่น
ฮะ
เอารถ เสียยันครบบ่
มันลงละ
เราใช่กับรถรุ่นอยู่นี่โอ้ย
เอ็มลงแล้วครับผมลงแล้
อย่าขี่ตัวสี
ว
อ่าอ่า
หาได้แล้วได้แล้ว
ตกไป
อ้า วกบได้แล้วนี่นี่
นี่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 
อะไรกระโปรง
อ่า
เขาแล้ว
โอ้ย
หลานชายกันนะดิ อ้าวใหญ่แต่บ้าบางแน่
นี่นี่นี่ใหญ่ไปไหน
แม่เออ ไม่ใหญ่ปานไหนเนาะนิดหน่อยนึง ทำสามนิ้ว อ่าจ้ะ หาก็ได้สี่ตัวน่ะ อืมได้แล้วเรียบร้อย
ผมเนี่ย
มียังนะ
ผมเนี่ย
ตบเมียนบอกโอ้ย
เบิ่งยังมีอยู่จักกดจกกดเนาะ
ยังมีอยู่จักดิ นี่ตัดภาพมาครั้งนี้ก็นานพักเด้อพี่น้องเลย นานพัก นานพักสวนครัวเนาะนี่กำลัง อ่ากำลังออก อันนี้เป็นผักบัวเด้อนี่กำลังปรุปรอกำลังเตะ ตัวนั้นกะมาบ่งไว้เรียบร้อยแล้ว นานนั่นกะว่านผักหอม ยังไม่ทันได้ออกพี่น้องเลยกำลังแตกเนาะ ฮ่าฮะ อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า บรรยากาศลมพัดเย็นดีหัวลมออกแล้ว อัปเดต อ่า อีกสองสามมื้อเนาะสะพวงสีมาอัปเดตนานพักที่สะพวงปลูกให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับส้มน้ำกันพี่น้องเลย ว่าสะพวงปลูกผักอย่างแน่เนาะ สองนานนั้นเฮี้ยงกันนั่นกับซีเมนปลูกผัก ผักบัวกับอ่าผักซี่เนาะ ไปกินกับลาบกับก้อยพี่น้องเลย ก็สิประมาณนี้แหละเนาะนี่ นี่ก็ซีเมนโอ่งน้ำ <laughs> โอ่งน้ำ ไว้อ่ะ ขังน้ำอย่าเนาะไว้หดพักนี่แหละเป่งน้ำมาใส่โอ่ง แล้วก็เอาหดพัก โดยสำหรับคลิปนี้สะพวงกะสิได้ จบคลิปไปเพียงสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเลยเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคือเก่าสำหรับคลิปนี้กะสิขอตัวลาไปแล้วสบายดี